สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Banksup นะครับ วันนี้เนาะก็เป็นอีกไกด์หนึ่งนะครับสำหรับดันเรือเหาะ นะครับ ในดันเรือเหาะเนี่ยเราต้องกล่าวก่อนว่า มันมีความถึกที่ค่อนข้างถึกมากนะครับ ตอนนี้คือเราทราบกันแล้วว่าตัว damage ที่แรงสุดสำหรับดันเรือเหาะก็คือโรนิน แต่แน่นอนว่าในดันเรือเหาะเนี่ย เมื่อเราฆ่าบอสตายนะครับ ถ้ามันจะไป wave ต่อไปหรือจะจบดันได้ก็คือต้องฆ่ามอนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแต่ damage บอสแล้วไม่มี damage มอนนะครับ มันก็จะจบบอสไวก็จริง แต่ monster ก็จะจบช้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเซตที่ damage แรงทั้งคนไม่ใช่สิ ทั้งมอนทั้งบอสมานำเสนอนะครับ ซึ่ง มันจะได้เปรียบกว่าเซตตีบอสปกติเนาะเพราะเซตตีบอสปกติก็จะมีผลกับแค่มอนขนาดใหญ่หรือบอสนะครับ แต่ถ้าเป็นเซตเนี้ยจะมีผลทั้งมอนทั้งบอสทุกขนาดทุก ทั้งบอสปกติและมอนด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เซตที่ว่านี้นะครับดูตามในรูปได้เลยนะครับ จะประกอบไปด้วยม้าขาวนะครับการ์ดอาวุธเนาะ นะครับนินจานะครับการ์ดส่วนโล่คิเมล่าดาวนะครับการ์ดส่วนเสื้อหมวกการ์ดแอดนะครับส่วนหัวแล้วก็สุดท้ายคือหางพิษนะครับ5ชิ้นนี้จะทำงานร่วมกันนะครับ นั่นคือเซตทำให้ศัตรูติดสถานะพิษและเรา damage จะเพิ่มนะครับ เพราะปัจจุบันตอนนี้ดันเรือสามารถทำให้บอสติดสถานะได้แล้ว มันจึงทำให้เซตนี้แหละมีประสิทธิภาพสูงที่สุดและดีที่สุดนะครับ เพราะเมื่อศัตรูติดพิษ นะครับศัตรูติดพิษจากหางพิษหางพิษนั่นแหละจะเป็นตัวเริ่มกระบวนการ damage นี้นะครับ ต่อให้เราไม่อัพ luck เนี่ยจะเป็นส่วนทำให้สถานะพิษทำงานได้นานแล้วก็ไวนะครับ แต่อาชีพอย่างวาเครี่ หรือเจ้าเอลนะครับ ที่การใส่เซตเนี้ยจะได้ประสิทธิภาพดีมากๆเลย พิษมันจะติดทนติดนานนะครับ หางพิษเมื่อศัตรูติดพิษนะครับ damage จะได้ ทำ damage ต่อศัตรูติดพิษ 10% นะครับ10%แล้วนะ หาง่ายสุดต่อมาก็เป็นม้าขาวนะครับ เห็นไหมเมื่อศัตรูติดพิษนะครับ จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 20% เป็น 30 เปอร์แล้วนะครับ ต่อมาคิเมราดาวนะครับ เมื่อศัตรูติดพิษนะครับ จะโดน damage เพิ่มอีก 20% เท่ากับ 50 เปอร์แล้วนะครับ สองใบนี้จะหายากหน่อยนะครับ ก็คือการ์ดนินจากับการ์ดแอดนะครับ ก็ตอนนี้ล้อเดี๋ยวเดือนนี้มีกงล้อมานะครับ ก็หมุนเลือกการ์ดนินจาหรือการ์ดแอดก็ได้นะครับ การ์ดนินจาเมื่อศัตรูติดพิษนะครับ damage จะบวกอีก 20% เป็น 70 แล้วนะครับผมและการ์ดแอดส่วนหัวนะครับ เมื่อศัตรูติดพิษนะครับ damage จะบวกอีก 10% รวมทั้งเซตนี้เลยนะครับ ก็คือ 80% นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถฝากม้าขาวอีกใบ แล้วก็ฝากคีเมล่าอีก1ใบ มันก็จะได้อีก 10% รวมเป็น 90 นะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าใส่ม้าขาว2ใบดีไหม ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะเราจะสูญเสีย damage ขนาดใหญ่ ก็คือการ์ดเด็กหรือวัวดาว มันอาจจะไปส่งผลทำให้เจาะเกราะเราไม่ถึงเป้า 50% ของการ์ดวัวฟ้านะครับ เจาะขนาดใหญ่ไม่ถึง 51% ของการ์ดวัวฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเซตเนี้ยนะครับ เมื่อเทียบกับเซตที่เพื่อนๆเห็นในช่องกระเป๋าผมเห็นไหมหัวเซเลนนะครับ เนาะการ์ดเอลนะครับโบตาต้าดาว หรือแม้แต่แส้ที่ต้องการ damage ทั้งมอนและบอส ผมจึงเลือกไม่ใส่วัวดาวนะ ถ้าเป็นเซตตีบอสในดันเรือ ใส่เป็นแส้ดาว เพราะนั้นเมื่อเทียบกับเจ้าพวกนี้รวมถึงหางกระต่ายตัวนี้ damage บอส10เบอร์เห็นไหมฮะ5ชิ้นเท่ากันแส้ดาวโบตาต้าดาวเอลนะครับดาร์คเซเลนรวมถึงเจ้า กระต่ายแรบบิทที่ตีบอส 10% เมื่อ2เซตเนี้ยนะครับ เดี๋ยวดูผลการทดสอบเนาะ เมื่อ2เซตเนี้ยนะครับ เทียบกัน ซ้ายเราจะเป็นเซตตีบอสปกตินะครับ ดูได้เลย damage จะอยู่ที่ประมาณ 270,000 280,000 นะครับ ประมาณนี้ vary ประมาณนี้ ส่วนขวามือของผู้สาวมือของคนดูนะครับ จะเป็นเซตพิษ damage จะ vary ตั้งแต่ 320,000 330,000 3ไหมฮะว่าบอสติดสถานะได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยเซตติดพิษทางขวามือเนี่ยได้ damage เพิ่มขึ้นสูงสุดถึงผมตีให้ประมาณ 15 ถึง 20% นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเซตที่หาง่ายและราคาถูกและน่าจะดึงง่ายกว่าเซตทางซ้ายนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับเซตที่ The Best ที่สุดในดันเรือเหาะนะครับ อาชีพที่ใช้เหมาะก็มีวา เจนอสก็ใช้ได้นะครับ รวมถึงเจ้าเอลก็ใช้ได้นะครับ แต่โรนินจะใช้ไม่ได้ เพราะโรนินจะไปหักล้างกับสถานะที่มันเมื่อติด burn damage จะ 25% นะครับ อันนั้นโรนินไม่สามารถใช้เซตนี้ได้นะครับ ไปแล้วเนาะ สวัสดีครับ